1 2 3มีล่าขึ้นก่อน พลอยสายอยู่นานสุด ใบเล่ไม่ดำเลย
เราจะพาไปดูสระน้ำกันนะคะ น้ำตก ไปกัน
อร่อย สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่ที่ไหนคะ
ค่ะ เขาใหญ่
เขาใหญ่ โอเค
สวย แต่เสียดายที่ฝนตก
จริงเหรอ สวัสดีครับ อยู่ช่อง 71 พาเพลินนะครับ เดี๋ยววันนี้จะพาไปดูร้านบาร์ในหาดใหญ่นะครับ ของพี่พร พี่จก70นะครับ สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้าน Familybar นะครับ เรามาดูกันนะครับ ก็เดินทางโดยรถตู้นะครับ ผมกำลังจะกลับเข้าในตัวสงขลานะครับ ก็เป็นร้านของรุ่นพี่ผมเองนะครับ พี่ชก70นะครับ ข้างหลังก็เป็นโรงแรม ใหญ่โตเลยนะครับ ไม่รู้โรงแรมใครนะฮะ นี่ครับ กาแฟสดอาหารเครื่องดื่มนะฮะ จะมาดูนะฮะ เพราะว่าร้านตกแต่งสวยงามนะฮะ ดูในรูป ต้องขอบอกเลยนะครับ นี่ สวัสดีครับ โหร้านพี่พรสวยนี่นะครับ น่านั่งมากครับ ตอนนี้ผมอยู่ตรงกลุ่มอนุรักษ์คลองสำโรงบ้านฉางนะครับ ก็ก่อนจะเข้าสงขลาก็จะมี จุดสะพาน ให้ เดินน่าจะลงชมวิวได้นะครับนี่ครับ